ทุกคนวันนี้อุ้มมีน้ำร้อนอุ้มจะสาดหัวตามนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวเรามันเข้ามา เรา
มีอะไรให้กินอ่ะ ทำอะไรของมึง อ๋อมึงจะแกล้งกู
ไม่ใช่ จะแช่ตู้เย็นเฉย
เฮ้ยมึงจะแกล้งกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินเข้ามาใหม่เดี๋ยวกูเดินเข้ามาใหม่ก็ได้เดี๋ยวกูเดินเข้ามาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวกูเดินเข้ามาใหม่ก็ได้เออ จะแกล้งกูได้ มีอะไรกินวะ เอาดิ
ไม่สั่งแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่เก็บงานเรา
โอ้ไอ้เฮียนี่เฮียนี่ น้ำร้อน จะฆ่ากูได้ไงเนี่ยโอ้ยโอ้